กลับมาบ้านสักทีเพิ่งซื้อกัมมี่แบร์มาใหม่ หวังว่าน้องห้ามกินนะ นี่พี่คะ พี่นิชาถืออะไรอยู่อ่ะ อือหือใช่ พี่ถือกัมมี่แบร์นี่น่ะสีชมพูรสสตรอเบอรี่รสโปรดหนูเลยพี่เขาถือมันไปทำอะไรอ่ะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน เอามาทำให้มันละลายแล้วก็มา ทำเป็นแบบ กัมมี่แบร์รูปอื่นหรือเปล่า จริงเหรอ มั้งคะแต่ทำไมพี่เขาไม่ถือ stick แบบไม้เลยคะเอาไว้แบบทำเป็นลูกอมอ่ะ พี่เขาอาจจะใช้เป็นแบบรูปร่างอื่นโดยไม่ต้องใช้ไม้ก็ได้นะ มั้งคะ <laughs> นิชาถืออะไรอยู่อ่ะ กัมมี่แบร์ค่ะทำไมเหรอคะ อ๋อ อยากกินขนมเยอะนะทำไมเหรอคะ กินเยอะแล้วฟันผุไงเนาะ ไม่รู้ โอเค อ๋อหนูลืมค่ะ หนูต้องแปรงฟันให้สะอาดนะถ้ากินเสร็จน่ะ ค่ะ วางไว้ตรงนี้ เสร็จแล้ว พี่คะ อะไรเหรอจ๊ะ ถ้าเราอ่ะลองแอบบอกว่าพี่ชาคะเมื่อกี้แอบถืออะไรลองดูไหมคะเขาอาจจะบอกเราก็ได้พี่ชาพูดความจริงเยอะมาก งั้นเราก็ลองทำดูสิคะ โอเค ลาลาลา เดี๋ยวค่ะพี่ชา อะไรเหรอจ๊ะทีก้า เมื่อกี้พี่ชาถืออะไรไปห้องนู้นล่ะ อ๋อพี่ชาถือ จะบอกได้ไหมว่าถือกัมมี่แบร์จริง เมื่อกี้หนูเห็นไม่ชัดนะคะช่วยบอกหนูหน่อย บอกความจริงก็ได้ถือกัมมี่แบร์จ้ะ ถือกัมมี่แบร์เหรอคะพี่วางไว้ไหนอ่ะ จะบอกดีไหมพี่จำไม่ได้อะจ้ะน้อง คือพี่จำไม่ได้ แล้วทำไมเมื่อกี้พี่วางได้อะคะอ๋อเมื่อกี้พี่วางแค่วางไว้บนโต๊ะไม่วางไว้ตรงไหนไม่รู้อะจ้ะ พี่เขาไม่บอกค่ะ เหรอ อือฮึ ทำงานดีกว่า ทำการบ้าน พี่คะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวหนูขอแอบไปเดินในห้องครัวดูนะคะ ว่าขนมเนี่ย กัมมี่แบร์ที่พี่ชาแอบซ่อนเอาไว้มันจะอยู่ตรงไหนมาดูด้วยกันเร็ว เงียบๆไปทีก้าเดี๋ยวพ่อแม่รู้ โอเคค่ะ เฮ้ยแม่ปวดปัสสาวะจังเลย โอ้ยพ่ออยากจะไปอาบน้ำ ลลล โอ้ย นี่ตา เอ้ยนี่ยาย เอ้ยนี่ตา อะไรเหรอจ้ายาย นี่ตา เดี๋ยวยายจะไปซื้อของที่ตลาดจะไปด้วยกันไหม เอาได้สิจ้ายาย โอเคดินฉันลืมพกเงินมาพอดี เอาปรากฏให้ฉันซื้อเหรอเอาเปล่าอ่ะ ให้ตาซื้อไปเถอะ ฉันลืมพกตังมา เอาแล้วทำไมไม่เอาตังมาล่ะ เอาก็ตั้งอยู่ที่บ้านอื่น แล้วว่าอะไรที่บ้านอื่นละยาย ก็ยายลืม เดี๋ยวไม่เป็นไรจ้ะ เดี๋ยวไว้วันหลังยายจะกลับไปบ้านเก่า จะไปเก็บเงิน อ่ะไปเถอะเลี้ยงฉันหน่อย โอ้โหยายนะยาย วาบกัน3 2พี่คะ อะไรเหรอจ๊ะ พ่อแม่ ของหนู แม่ไปปัสสาวะ พ่อ เอ้ยแม่ไปอุจจาระ พ่อไปอาบน้ำแล้ว นั้นทำไมเราไม่แอบไปดูในห้องครัวกันเลยคะ แต่แม่พี่อยู่นะ นั้นก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แค่บอกว่าผมหิว โอเค จะไปไหนล่ะจ๊ะลูก พอดีผมหิวมาฮะ อ๋อ จะไปทำอะไรเหรอ ผมแค่อยากจะไปดื่มน้ำอะฮะ เอ้าหิวทำไมดื่มน้ำล่ะ คอแห้งหิวน้ำฮะ อ๋อจ้ะ แม่พี่เรื่องมากจังเลยเนาะ ไม่หรอก นี่พี่คะช่วยไปแอบดูในตู้เย็นนะ โอเคจ้ะ อุ๊ยในตู้เย็นไม่มีอะไรเลย โหสงสัยต้องบอกให้พ่อแม่ไปซื้อของละ หาโต๊ะสิคะอย่ามานั่ง แล้วน้องก็นั่งทำไม โอ้หนูหายค่ะ ไม่มี ในโต๊ะออบไม่แม่ ในนี้ล่ะ <gasps> ตึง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 โอ้น้องนั่นมันขนมเต็มเลยรีบกินกันเร็วโอเคเอามันหมดเลย ฮิฮิฮิ ฮะ ชึบ แค่นี้แหละค่ะ แล้วก็กินกันได้แล้วว้าว นี่น้อง อะไรเหรอคะไม่มากินด้วยกันเหรอ พอดีพี่ลืมมือถือไว้บ้านชั้นบนน่ะเดี๋ยวพี่ไปนะ โอเคค่ะ ฮีเสร็จชั้นแล้ว อุ้ย เสร็จฉันเหมาขนมของพี่หมดเลย อู้เจ อะไรนะ jelly bean อู้ cheesy bop อร่อยสุดๆกรอบกรอบ Jelly Bear โอ้เดี๋ยวกิน Jelly Bear ก่อน รสสตรอเบอรี่รสโปรดหนูเลย ลูกอม มันน่าจะเป็นซูกัสนะงำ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  Jelly Bear Jelly Bear โอ้ gummy bear นี่ jelly bean cheese pop ลูกอมซูกัส อู้ jelly beans แล้วก็ gummy bear มีอะไรอีกนะ ขนม cheese pop อีกแล้ว <laughs> แล้วก็มี lollipop ด้วยลูกอม candy lollipop สองงำงำงำ อุ้ยของหล่นพื้น เอาไปทิ้งเถอะ ไปทิ้ง เสร็จแล้ว <sighs> ทำเสร็จแล้วเร็วเร็วเร็ว ไปหาน้องดีกว่าน้อง อยากจะไปขนม เมื่อกี้น้องทำอะไร อ่ะ <laughs> ชีก้าแอบกินขนมของพี่เหรอ ใช่มั้งค่ะ <laughs> กินหมดเลยเหรอ ใช่ค่ะ ไหนในตู้ไม่มีอะไรเลย แล้วขนมของพี่ล่ะ โอ้โอ ไม่ ทีก้ากินขนมของพี่หมดเลยเหรอ มั้งคะ ทุกคนคะ ทีก้ากินขนมลูกอมสุกัส กินหมดเลยค่ะ เรื่องใหญ่แล้วน้องจะฟันผุเอาไหม และก็พี่จะกินขนมได้ยังไงทีก้ากินหมดเลย ทุกคนคะ ตอนนี้หมดเวลากันพอดี นั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ และก็อย่าลืมคอมเมนต์อันสุดท้ายมากที่สุดก็คือกดกระดิ่งด้วยนะคะ เฮ้ย ปวดหัวแล้ว พี่ต้องกินพาราไหมคะ ไม่ต้องหรอกจ้ะ <laughs> บายค่ะ เอาแล้ว